อุปกรณ์นะครับพระอาจารย์เอาไปวางไว้ ผู้ชายยกเก้าอี้กลับไปไว้ที่เดิมก็ได้ลูก ผู้ชายช่วยกันยกเก้าอี้ไปไว้ที่เดิม
Bluetooth is connected.
เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา ลำดับต่อไป กลุ่มที่โชคดีที่จะออกมานำเสนอ คือ ตัวแทนคุณครูค่ะ กลุ่มไหนจะเป็นผู้โชคดี โอ้
Bluetooth connected.
กลุ่มที่ 5 ค่ะ เชิญออกมานำเสนอนะคะ กลุ่มนอกจากนั้นแยกฐานชายหญิงนะคะ เริ่มเลยลูก
กราบนมัสการพระอาจารย์และวิทยากร สวัสดีคุณครูและเพื่อนๆสายชั้นม.1 ทุกคน ดิฉันเด็กหญิงจุฑาแซ่หลีกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/5
และกับผมเด็กชายธีรพล ทองวิสัย
วันนี้กลุ่มของพวกเรากลุ่มที่ 5 นำเสนอเรื่องการคบมิตร มิตรแท้ 1. เคารพกฎหมายบ้านเมือง 2. จะเป็นคนรักษาคำพูด 3. จะรักษาระเบียบวินัย 4. ไม่ลักขโมย 5. มีศีลธรรม 6. มีจริยธรรม 7. สำนึกในบุญคุณ 8. รักษามารยาท 9. กิริยาเรียบร้อย 10. มีความละอายต่อบาป
และมิตรเทียม 1ไม่เคารพกฎหมายบ้านเมือง 2ไม่เป็นคนลั ษาคำพูด 3ไม่รักษาระเบียบวินัย 4ลักขโมย 5ไม่มีศีลธรรม 6ไม่มีจริยธรรม 7ไม่สำนึกในบุญคุณ 8ไม่รักษามารยาท 9ไม่มีกิริยาเรียบร้อย 10ไม่มีความละอายต่อบาป
กลุ่มของพวกเราขอยุติการนำเสนอเพียงเท่านี้ ต่อไปจะเป็นการแสดงละครสั้น ขอเชิญรับชมรับฟังค่ะ
ในชมพูทวีป มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลก ทรงพระนามว่า พระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ หลังจากที่ได้ตรัสรู้แล้วพระองค์ได้เดินทางจาก เมืองราชคฤห์ ไปสู่ อีกเมืองเมืองหนึ่ง และเมืองเมืองนั้นเป็นเมืองที่อนาถบิณฑกเศรษฐีได้สร้างอารามเชตวันมหาวิหารถวายแด่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงพุทธดำเนินมาประทับอยู่ณวัดเชตวันมหาวิหาร การเดินทางมาของพระพุทธเจ้านั้น เป็นการ เดินทางมาเพื่อการโปรดสัตว์ เดินทางมาเพื่อการโปรดสัตว์ และทุกที่ที่พระพุทธเจ้าทรงไปนั่นเอง พระองค์ก็ทรงได้เทศนาแก่เหล่าที่ได้พบเห็น และในเชตวันมหาวิหารนั่นเองมีบุรุษ5คนได้มาฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ได้เกิดดวงตาเห็นธรรมตรัสรู้ ไม่ใช่ตรัสรู้สิ ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์5องค์เกิดขึ้นในโลก มีพระอรหันต์เกิดขึ้น5องค์ในโลก และพระอรหันต์เหล่านี้เองต่างก็ได้ปฏิบัติธรรม และบำเพ็ญตามทางของพระพุทธเจ้า โดยพระพุทธเจ้ามักจะมีคำสอนให้กับพระสาวกอยู่เสมอ ดังมีใจความดังนี้ว่า
การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลทั้งหลาย การทำใจให้สะอาดผ่องใส นี่เป็นคำสอนของเรา
และเหล่านั้นเองก็ทำให้ชาวนิคม ทั้งหลายเกิดความศรัทธาต่อพระพุทธเจ้า และได้กล่าวคำว่าสาธุ พระพุทธเจ้าท่านก็ได้เทศหัวข้อธรรมที่มีชาวบ้านได้กล่าวตามดังนี้ว่า
ทำความดีทั้งหลาย อย่าทำความชั่วทั้งปวง ทำกุศลให้ถึงพร้อม นี่เป็นคำสอน ของเรา
สาธุ ในการฟังธรรมนั่นเองในวันสำคัญทางศาสนา มีกลุ่มชาวบ้านและเหล่าพระอรหันต์ได้เข้ามาในวัดเชตวันอย่างมากมาย และมีอยู่นางหนึ่งที่ชอบมาวัดเชตวันมหาวิหาร เช่นเดียวกันนางมีนามว่าจินจมาวิกา นางจินจมาวิกามักจะเดินมาชะมดชะม้อยชายตา โชว์สะอวดสะองอกเอวแก่พระพุทธเจ้า อาชื่อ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  แล้วนางก็เดินออกไปจากธรรมศาลา ทำให้ชาวบ้านเกิดการโจษจันกันอย่างมากมาย แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงไม่ถือโทษโกรธเคือง ยังมีการเทศนาธรรมไปในเดือนที่2 4 5 8 9 พอในถึงเดือนที่ 9 ก็มีเหล่าพุทธบริษัทได้มาฟังธรรมของพระพุทธเจ้าอีก และได้กล่าวตามคำของพระพุทธเจ้าว่า
การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลทั้งหลาย การทำจิตใจให้สะอาดผ่องใส นี่เป็นคำสอน ของเรา
สาธุ ในเดือนที่ 9 นั่นเอง ก็ปรากฏมีนางจินจมาวิกาที่เดินเข้าวัดอยู่ทุกวันทุกวัน วันนั้นนางก็ได้มาอีก และเมื่อนางได้มาถึงในอารามเชตวันมหาวิหาร ได้กล่าวกับพระพุทธเจ้าว่า
นี่แน่พระพุทธตถาคต เหตุใดเจ้าจึงมัวมาเทศนา ณ ที่นี้เล่า เหตุใดไม่ไปดูแลเรากับลูกในท้องของเรา รีบๆกลับบ้านเถิดข้าเรา
หลังจากที่นางจินจมาวิกาได้กล่าวจบแล้ว ชาวบ้านชาวเมืองก็ต่างโวกเวกโวยวายด้วยความตกอกตกใจ ว่าพระพุทธเจ้ากับนางจินจมาวิกามีอะไรกันโดยแน่แท้ เพราะมีท้องเกิดขึ้น ด้วยสถานการณ์นี้เอง พระพุทธเจ้าก็ได้กล่าวกับนางจินจมาวิกาว่า
จิญจมาวิกาเอ๋ย มีแต่เรากับเจ้าเท่านั้นที่รู้ความจริง
นางจิญจมาวิกาเอ๋ยมีแต่เรากับเจ้าเท่านั้นที่รู้ความจริง ด้วยเสียงพุทธดำรัสนี้ได้จบลงก็เกิดสายฟ้าฟาดพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระอินทร์ได้ลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อได้ลงมาแล้วพระอินทร์ก็มีความโกรธเกรี้ยวและช้างเอราวัณนั้นก็ได้ฟาดงวงฟาดงาแสดงความโกรธเกรี้ยวและเหล่าพระอินทร์และพระอินทร์นั้นก็ได้กล่าวกับนางจิญจมาวิกาด้วยอาการ อย่างไม่พอใจว่า
อีนางจินตมาวิกาเลวนะมึง อีเหี้ย กล้าใส่ร้ายพระพุทธเจ้าเหรอ แบบนี้ต้องเจอสับศอก
แล้วหลังจากนั้นพระอินทร์ก็ได้ชี้ดาบไปที่ท้องของนางจิญจมาวิกา บัดนั้นผ้าที่นางจิญจมาวิกาก็ตกลงมา ทำให้ชาวบ้านชาวเมืองได้เห็นความจริงว่านางจิญจมาวิกาได้มาประทุษร้ายพระพุทธเจ้า นางจิญจมาวิกาก็เกิดความเขินอายขึ้นมาบิดเนื้อบิดตัว ด้วยเหตุการณ์นี้เอง จึงทำให้นางอุทัยสาอุทัยศรีเป็นแม่ออกที่เข้าวัดอยู่ประจำอยู่ทุกๆวัน เกิดความไม่พอใจ
อีจิน มึงนี่นะ อีเหี้ย เลวนะมึง กล้าใส่ร้ายพระพุทธองค์เหรอ แบบนี้ต้องเจอกู อุทัยศรีคะ จับมัน เจอกูสับ
หลังจากนั้นนางอุทัยศรีก็เข้าไปตบตีนางจิญจมาวิกา นางจิญจมาวิกาทั้งเจ็บตัวและทั้งอายด้วย และหลังจากที่นางจิญจมาวิกาตั้งสติได้ ก็ได้ฟื้นขึ้นมาและได้วิ่งออกไปจากวัดเชตวันมหาวิหาร เมื่อนางได้วิ่งออกไปลับตาพระพุทธเจ้านั่นเอง แผ่นดินก็สูบลงไปสู่อเวจีมหานรก ด้วยปรากฏการณ์อัศจรรย์นี้เองทำให้ชาวนิคมเกิดความศรัทธาพระพุทธเจ้าอย่างปาฏิหาริย์และกล่าวคำว่า
สาธุ
หลังจากนั้นเรื่องนี้ก็ได้จบลงและจะมีการสรุปฐานค่ะ พวกเราอย่าลืมแสดง mini heart ด้วยนะคะ
ขอสรุปการแสดงดั
เดี๋ยวก่อนพวกเราเพื่อนๆฟังก่อนค่ะ3 2 1
การคบมิตรมีผลกระทบต่ออนาคตของเรา คบคนดีย่อมพาไปหาผล คบคนไม่ดีย่อมพาให้เดือดร้อน เหมือนนางจิญจมานิกาที่คบเหล่าเดียรถีย์ จนนำพาให้ตนเองเดือดร้อน และตกนรกอเวจี ดังนั้นคบคนพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อาปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ แสดงเก่งมากกลุ่มนี้นะคะ